ลูก
อ่ะแม่เปีย
ลองดีวัดดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโล ลองดีวัดดวงว่าใครจะรวงดวงเป็นกิโลออกไปบนคนพองออกไปบนคนพองคืนทำจองห้อง
ไปพ้นเลยขนพอง
จะร้องไห้ห้อง เรานี่เหลือเธอตำราที่คนเอาว่ากันถนัด ดาเสด็จ เจ็ดจังหวัดปวงชนรู้ชาติละชาวโช รูปร่างเหมือนเด็กที่อยู่บนดอย ผู้แม่งคงน้อยยิ่งนัก หากลมพึงไม่ถึงพักผู้แม่งจะหากถูกคอก็ว่ารำตัดตัวแตงเออ
เอย
เออ รับรองมีเกตจะจับห่วงไว้แม่
อะไรลูก
คุณมือมากเลย
คุณเหรอ
จะจับห่วง
เล่นหัวกูซะแล้ว
โอ้ ลูก เหมือนเลยอะ
เหมือนไรแม่
เหมือน
ไอ้ นี่ผม
จะจับผัวมึงมาขาดดัดมึงไงเขต แล้วปากดูดเม็ดตั้งมาเปบ
เป็นพ่อลองดีวัดดวง
ลองดีว่าดวงว่าใครจะร่วงดวงเป็นกิโล
ว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
ลองดีว่าดวงว่าใครจะร่วงดวงเป็นกิโลออกไป
ไปพ้นเลยขนพองออกไปพ้นเลยขนพองขืนทำจองห้อง
คนพองออกไป คนพอง
จะร้องไห้โฮ ถ้าคืนร้องน้องจะช้ำไม่ชุ่มไม่ช้ำเห็นชัด น้องไม่สลดพี่ก็ไม่สลัดถ้าน้องกินอาจคุยโอ ช่างเก่งช่างกล้าไม่ตากลมถ้าน้องกลมพี่แทงกัก
เฮ้ย
แทงยำยำห้ามใครมายักถ้าน้องคิดอยากพุงโยพี่ก็ลำตัดตัวเตย รับรองไม่เคยตื่นเต้นขอบอกนาตยาอีเขียวตัวเต็ง
ชัยนรงค์เขาเป็นตอร์ปิโดเป๊ป
ไปพอลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
ฮะ
ลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล
ออกไปบนคนพองออกไปบนคนพอง
ออกไปพ้นเลยขนพองคืนทำจองห้อง จะร้องไห้โฮ
ไอหุ่นแห้งแรงเหี่ยว กระดอกยกเดียวกระเด้ง
มาเจอกุ้งตัวเต็งอะถึงหมดแรงเด้งหัวมันยังโด
อย่าเลยวายมาว่าจะเสียงประวัติดังว่า
แม่ครับพ่อครับช็อตนี้ตอนนี้มันต้องมีพระเอกนางเอก music เวลาผมร้องนะให้พระเอก music นางเอก music รำตามคำเนื้อร้อง
ใครอ่ะ
เอาแกสองคนไงช่วยเป็นพระเอก music นางเอก music ให้ดูหน่อย
นี่พระเอกอะ
แม่แม่พ่อพ่อที่นี่เขาจะได้เห็นว่าเราร้องอะไรยังไง
นุ่นนางเอก นั่นนางเอก
นู่นนางเอก
เหมือนนางเอกละครลิงไงอีนั่นอ่ะ
ว่ามา
อย่าเลยวายมาวัดจะเสียงประวัติดังว่า
มาสิมา แม่มา มาลองให้มาขึ้นโม
เอ้ยมึงร้องอะไรกันนะ
อ้าวก็ร้องตามแก้เขาเนี่ย
อีนี่ก็โกงล้อเลย
<laughs>
เอาก็ตามทำนองเพลงงั้น
ก็ต้องทำตามคำเนื้อร้อง
ต้องอย่างนี้เหรอ
เออ
อย่าลิมายมาวัดจะเสียงประวัติดังว่า
มาสิมา แม่มา มาลองให้มาขึ้นโม
โอ้โห แล้วหมาแก่ด้วยเนี่ย
มึงไม่โม้สักทีเอา
อ้าวต้องโม่แล้วไง
โอ้โหมึงทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่เคยเล่นนะ
มามึงว่าเป็นนาตยา
กูนาตยา
ถือเป็นชัยนรงค์เอง
อ่ะ
อ่ะ
อย่าลิวายมาวัดจะเสียงประวัติดังว่า
มาสิมา แม่มา มาลองให้มา ขึ้นโม
โอ้ โอ๊ยผัวขา
เดี๋ยว โอ้โห แหมมีงัดด้วย
แม้ซอยยิกเลยนะมึงอะ
เปลี่ยนทันขวัญเลยนะมึงอ่ะ
เพียงเรากระดับยกค่อยๆผู้เมงจะลอยติดคือ
ตอนหัวน้องดำพี่จะตำตาไอสะดือให้น้องร้องอือโมโห
ไอ้พวกกระจอกบอกกระใจเข้ามาใกล้ดีกว่า
แม่แก้มแดงผิวแตงกวามารักกันดีกว่าคนโต
เนื้อกูห่อมันกาเกียงมึงไม่มีสกุล
ก็เปิดจุกเม่นเฉายิ่งกว่าเราเฉียงชุนเปิดจุกแล้วชุนเม่นโช
ว่าของเขมรเล่นกันมัวเอ
เออเอย
อเออเฮย เดี๋ยวจะพวงไม่ยัดที่หมบ
เจอหัวสะบักของมึงจะบุบเออ เอย
มึงจะเดินละ ก็ไปหูบล่องโหเป้พอ
ไม่พอลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโล ลองดีว่าดวงว่าใครจะลวงดวงเป็นกิโลออกไปพ้นเลยขนพองออกไปพ้นเลยขนพองขืนทำจองหอง
ออกไปพ้นเลยขนพอง
จะลอง ไอโห
ร้องไห้โฮเหรือมึง
อีผีหลากไส้
ทำไม
มึงกล้าตบหน้ากู
กูนี่แหละ
กูจะกุดหัวมึงทิ้งเสีย
มึงจะทำอะไร
องค์หญิงระวังตัวนะเพคะ องค์หญิง
ชะนี
ไม่ต้องไปแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมา
เอา